วันนี้พี่นกมาเช็ครีวิวสินค้าแล้วก็ได้เจอกับสิ่งนี้ เนี่ยลูกค้าคนนี้นะคะเขารีวิวว่าสินค้าเราเนี่ย5ดาวอร่อย คุณภาพดี แล้วเขายังบอกอีกว่ายี่ห้อเนี้ยเคยกินเพราะว่าแม่ผัดให้กินบ่อย เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมาก แม่บอกว่าถ้าผัดอะต้องมียี่ห้อนี้เท่านั้น แล้วดูลูกค้าคนนี้นะเขาซื้อไปทั้งหมดนี่ทุกคนแพ็คอันนี้ก็คือ 3 ห่อ เนี่ยนะจะเป็นสินค้าอันนี้นะคะ นกนางแอ่น3ห่อ แล้วเราก็เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆอีก เจอลูกค้าคนนี้นะคะ รีวิวรอบที่ 2 รอบนี้จากเดิม 3 ห่อ จัดมาเลย 12 แล้วนางยังบอกด้วยนะว่าเนี่ยเพราะว่าใกล้สารทจีนแล้ว และยังจะซื้อยี่ห้อนี้ซ้ำอีก
ก็พี่นกก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับรีวิวจากคุณลูกค้าที่น่ารัก ตอนนี้ใครที่ยังไม่ซื้อสินค้าวันสารทจีนเนี่ยยังซื้อทันอยู่นะทุกคน เพราะว่าวันสารทจีนปีนี้เนี่ยมันเริ่มวันที่ 6 ก็ยังมีเวลาอีกหลายวันในการสั่งซื้อ
การันตีความอร่อย นี่เลย นกนางแอ่นจาก 3 ห่อเป็น 12 ห่อใครจะเชื่อ